78มันวะครับ
ได้
ได้เลขสามตัว
โอ้ได้สามตัวเลยนะ
787เอาน้ำคุณพ่อต้องใส่เตะ
วาย
เออ
กันเพิ่นเป็นผู้ฝันแต่ว่าผมเป็นผู้นั่งเอา
ครับ โอ
เลยมาเข้ากันพอดี
้
โอ
มันเข้ากัน
อ๋อ้อันนี้แต่ว่าเพิ่นฝันเอาบ่
แม่นครับ
แม่นอันนี้
เพิ่นฝันเอาบ่
เพิ่นฝันเอา
ฝันเข้าเลข
แล้วบัดนี้มาบอก
ได้สามตัวเลยบ่
แต่มันเข้ากัน
กันฟังนะครับมาบอกให้กันฟังว่าผู้ไปนั่งเอาได้ตัวใด
อ๋อ
โอ้
ผู้ฝันได้ตัวใดจังซี่
โอ้ผู้ฝันฝันว่าจังไหนจังซี่บ่
อ๋อ
ผู้ฝันฝันไว้จั่งใด
แต่ว่างวดนี้เราฝันแล้วบัดที่
ฝัน
ยังครับวันนี้ยังบ่ฝันครับ
บ่โอ้ยังบ่ฝัน
เอาบ่ทันได้ฝันบ่
บ่ ฝันน่ะ
ตอนมื้อกวนนี่บ่ เบอร์ใดล่ะเบอร์
นี่
เอาย้ำมาพี่บัดนี้
โทรน่ะ อ๋ออันนั้นเมียบ่คะ
ผู้นั้นเนี่ย
อ๋อผู้นั้นเมียเบอร์โทรเบอร์อีหยังล่ะเบอร์โทร
โอ้ ว่างันนี่ดอ
ว่างวด
ว่าสิไปไส
อ๋องวดว่างนึงหันบ่
สองงวดอะไรเบอร์โทรเพิ่นน่ะ
บ่
งวด270ก็ออก
อ๋อเดี๋ยวไปหาเมียเราก่อน
วันนี้ต่อมาก็มา787อีก
กำลังเฮ็ดฐานพระศิวลีนะครับ
ครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ก่อสร้างพระศิวลีครับ
ตรงเงินรางวัลแรก
เจ้
งวดดัน
ตัวไหน
งวด270กับ3ตัวกัน
เออเอาเลขก็อยู่แถวนี้ตัวนั้นซั่นน่ะบ่ไปไสติ เออแต่ยังว่าภูมิเพิ่นดีเนาะ
บอกอยู่น้ำ อยู่กับรถ
ครับอืม
เอา
ภูมิดีภูมิดี
ช่วง787นั่นเพิ่นว่าถ้าย้ายศาลเพิ่นนั่น
บัดนี้อันเบอร์โทรเจ้าของนะเลขท้ายมัน787
จะให้เพิ่นก็ได้อีหลี
มันเป็นความบังเอิญขนาดนี้เลยตัวนี้เนาะ
ปานนั้นพุ่นวะ
จ้า
787นะคะ
มันคือหลายแนวแท้
แต่ ว่างวดก่อนนี่เพิ่นฝันว่าล้อรถไถเพิ่นระเบิด
ครับ
ค่ะ
บัดนี้สติกเกอร์อยู่ล้อรถไถเพิ่นน่ะ270แต่ว่าเพิ่นเอาบ่เป็น
เนาะ
เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่หัวซ่าซื้อเลข
ครับผม แต่ว่างวดนี้เราก็ยังบ่ทันฝันอีหยังดอกติ
งวดนี้เพิ่นบ่ทันได้ฝัน
ฝันแน่เพียงสร้างก็ได้เนาะ
เด้
แต่ว่าอาจารย์ท้องใสเพิ่นนั่น
แต่ว่าที่แน่ๆคือมาเอาน้ำกันแล้วครับ มาเอามือมานั่งเอาน้ำกันแล้ว
แต่ว่า เพิ่นมาน้ำกันแล้วมื้อ
น้ำกันแล้วแต่ว่า
อ๋อ
มาอุบไปก่อน
ผู้ผัวเนี่ยก็มานั่งด้วยกันบ่คะ
อ๋อเป็นคู่กันแล้วเป็นคู่กันแล้ว
มาน้ำกันแล้ว
โอ
จับคู่ถือกันแล้ว
้
จ้า
เออ
เอาบัดนี้โทรศัพท์ใส่ยักเครื่องครับอยู่เฮียนนี่ครับ
โทรศัพท์สองเครื่อง
สองเครื่อง อันว่ามีเบอร์โทรอีกตัวหนึงบ่ทันออกบ่ครับ
นั่นเด้เบอร์นี่เบอร์ใดนั่นเบอร์บ่ทันได้ออก
แต่ว่านั่น งวดก่อนนี่เพิ่นให้อันอยู่เพิ่นบอกไปเอาอยู่ล้อรถไถ มัน270บัดนี้บ่สนใจบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเอาอยู่เบอร์โทรอัน เอาอยู่เบอร์โทรนะมาสั่นเบอร์โทรเครื่องที่ออกเมื่อก่อนน่ะมัน072
อืม
อ๋อ
มันเป็นเลขซับ
มันสลับกัน
จ้ะ
กับเลขอันรถไถเนาะ
อันยังเอาบ่เป็นอีกบ่ได้งวดบางอย่างนี่
ค่ะ
งวดก่อนนี่
โอ้สามตัวเลยเนาะ
น่าเสียดายเนาะ
จ้ะ
เอ้าจังไดก็มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะอันแนวเลขผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสาน
จ้ะแต่ว่างวดบางอย่างนี่เพิ่นฝันว่าเอาเบอร์โทรอันเบอร์โทรหั่นล่ะบ่ต้องไปหาเงินหม้องอื่นดอกเอาเบอร์โทรเจ้าของมาสั่น
มันอยู่คนละหมองกัน
อืม โอ้
อัน เพิ่นก็เลยว่าเบอร์โทรตัวใดสั่น
มันโศกไขมันมันแม่เอ้ย
787ก็เลยมา
ค่ะ
อื
ซื้อน้ำเพิ่น 20 บาท
ม
ครับครับ
ก็เลยถือเลย
ก็เลยถือ
ว้าย คือดวงดีแท้
ซื้ออันเบิด100 กว่าบาทได้เงินหมื่น
อืม
อืมค่ะ
เงินหมื่น
ครับผมครับ
จ้ะ
เอาก็ขอบคุณหลายๆครับอันนี้ก็คือเมียสร้างนะครับเมียสร้างที่เฮ็ดฐานพระศิวลีอยู่นี่ล่ะเพิ่นก็โชคหมัน
เอา เมียช่างนะครับเมียช่างเมื่อกี้นะครับ เพิ่นเฮ็ดศาล
แนวเพิ่นฝันแม่นวันต่อไปเนาะ
จ้ะ
อ่า
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับท่านผู้ชมครับ
นั่นล่ะ สามตัวเพิ่นว่าเพิ่นสิ
เอาสอง
อ่า
ให้อยู่เพิ่นอยากได้พระ
บ่
งวดที่ผ่านมา
ว่า
เอาอยู่วัดนี่แหละครับเอาอยู่ในบ้าน
โอ้
อื
เพิ่นว่าเอาสามตัว
ม
อยู่ในบ้านแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็ได้เฮ็ดศาลใหม่แล้วมื้อเช้านี่ก็
คือเก่า
เอาให้มีโชคมีลาภความกันดูให้ได้มาเฮ็ดมาสร้างทั้ง
สามที่ครับเฮ็ดศาลให้เพิ่นมื้อเช้านี่
บ่
ปีดู
เอาไปเป็นศาลให้เพิ่นนี่ก็แม่น
อีกเบอร์หนึ่งที่มันบ่ทันได้ออกเบอร์ใดลงท้าย
บัด
ออกหมดแล้วครับ
ออกหมดแล้วบ่ทั้ง
งวดนี้แหละ
ออกหมดแล้วครับออกหมดทั้ง
สองเบอร์เลยบ่
งวดนี้แหละที่เพิ่นสิได้หลายเพราะว่าเพิ่นหัน
สองเบอร์แล้ว
มีแล้ว
ศาลพระภูมิเพิ่นใหม่แล้วมื้อเช้านี้
โอเค
อ๋อไปเฮ็ด
เพิ่น
โอ้เพิ่นเฮ็ดศาลพระภูมิใหม่
ศาลพระภูมิให้ผู้นี้บ่มื้อเช้านี่คะ
แม่นครับ
ครับ
สามเจ้า
อืม
เพิ่นก็ถูกหวย
อันนี้ก็อิหยังก็ 39อิหยังก็
แล้วครับเพิ่นก็เฮ็ดศาลพระภูมิใหม่ครับสร้างผู้นี้นะครับ
แม่นสามเจ้าไปเฮ็ดให้เพิ่นสามเจ้าสามหลัง
งวด
อ๋อ 39
งวดเมื่อกี้ก็
เพิ่นว่าถ้าหันไหมเพิ่น
นึกว่าแม่น
คือ
จะให้สามตัวตรงงวด
39
787 ตรงๆเลยครับ
ที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่าถ้าเฮ็ดให้ไหมน่ะ
ขอเพิ่นอยู่ดอกหางวด
เพิ่นจะให้บัดนี้เพิ่นนี่แหละว่า
มาครับอาจารย์ท่องใสครับ
โอ้ว่าขอแค่ถือครับเดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่นก็ไปปูแก้ปูกระเบื้องยังบ่ทันได้ง่ายนะครับ
อาจารย์ท่องใสเพิ่นก็เป็นผู้ฝัน โอ้เพิ่นเป็นผู้เอาเลขครับ เพิ่นนั่งเอาเลข
ก็เลยได้ 787 เด้
ผู้สร้างก็เพิ่นก็ฝัน
บ่พูดเรื่องหั่นน่ะ
เข้าตรงกันครับเลข
เพิ่นบอกว่าสิให้อีกจังหวัด
กับความฝันเข้าตรงกัน
ก็ให้ไปว่าเพิ่นก็ว่าสิให้ไปเรื่อยๆคือ
มันก็มาบรรจบ
ให้ไป
อยู่นี่เพิ่
กันครับ
เรื่อยๆ
นก็ว่าสิให้
นี่แหละครับ
ซอยสร้างองค์พระศิวลีให้แล้วเสร็จก่อนเข้าพรรษานี่ครับเพิ่นก็ว่าสิให้ไปเรื่อย
อ๋อ ค่ะ
อืม
ๆเพิ่นก็ได้บอกว่า จะให้สามตัวตรงไปเลยหาว่าบ่แน่ว่าซั่นว่า
อ๋อเดี๋ยวจะหาว่า
งวดที่แล้วมา
อืม
บ่แน่
เพิ่นก็ว่าหาว่าบ่แน่เอาไปเลยเก็บ
อืม
อัน
<laughs>
787
อืม
778 877ที่ผ่านมาครับ
อืม 778 แล้วติเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็เท่านั้นให้เลย
เพิ่นก็เว้าเน้นย้ำจังซั่นล่ะว่าติ
ขอแค่เฮ็ดจริงทำจริงเพิ่นก็บอกว่าเสีย
อืม อื
เพิ่นก็เลยได้น้ำกัน
ม
เพิ่นก็บอกว่าเอาสร้างนี่เด้สร้างสองคนนี่เด้
สร้างน่ะอยู่ทั้งหลังนี่สองคนว่าซั่นว่าก็เลยได้เอาขึ้นมาครับเนี่ยสร้างนี่
อื ม
ต้องเลยเอาขึ้นมาเด้
อืม
ก็เลยได้เอาน้ำขึ้นมาครับ
เพราะว่า
บ่
อืม
อันสร้างผู้นั้นเพิ่นก็ได้หน่อยครับนั่น
สร้างผู้นั้นก็ถือคือกัน
ถือคือกันครับถือคือ
ถึงหมดถึงหมด
เอา
กัน
ทุกคนหมดทุกสร้างตัวนี่
เปิดถือว่า
ครับเพิ่นได้หน่อย
โอ
ทุกสร้างเลย
เพิ่น้ค่าเมา
เย่
เพิ่นค่าเมาเพิ่นเลยบ่ได้สามตัวเพิ่นได้สองตัวครับ
โอ้เพิ่นเลยนอนตื่นขึ้นมาบ่ติ
เพิ่นค่าเมาเพิ่นกิน
นอนตื่นขึ้นมาโพโลไปเรื่อยก็ห้วย
เขาสามตัวแล้วสองตัว
<laughs> บ่ติ
สามตัวเพิ่นบ่กล้าที่นั่นที่เพิ่นค่าเมาเพิ่นลืมข้าว
สร้างมา
มื้อนั้นกินเลี้ยงกันพอดีครับ
เบอร์ไหนเบอร์ไหนก็บ่บอก
พระศิวลีนี่ความกว้างความยาวมันเท่าใดคะ
อืม
ความมัน
โอ้ฐานเท่าเองมื้อสอง
ตามเอง
3 เมตร
299
299
299
299คือ
ต้มยาวครับ
ความยาว
2 เมตร 99บ่
2 เมตร 99ทั้งนี้ดิ
ฟังทั้งนี้เหรอคะ
คือว่าอันแบ่งครึ่ง80
บ่ยับอีกอยู่ที่แรกว่าเมตร60
อยู่ประมาณเมตร
2 เมตรแล้วนี่นะทั้งนี้2 เมตรนี่ ลองทั้งนี้นะ
แต่ละเมตรดึงมึงด้วย
เดี๋ยว เขาต้องใส่รถสีวัดความยาวของ ฐานขององค์พระศิวลีนะคะความยาวความกว้างนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งฟังข้างหลังนะคะ
2 เมตรละ2 เมตร 10ของหน่อย
ความกว้าง2 เมตร 10
อ๋ออันนี้ความกว้างของฐานพระศิวลีนะคะ 211หน่วยน่ะหน่วย
ขั้นแม่นหน่วยนี่ก็แม่น83นี่
ว้าย
พอกันแท้
บังเอิญแท้
แท้เป้
ที่จะบังเอิญแท้เพราะจอดอยู่83
นะคะ
รถจอดอยู่ข้างล่าง
อันนี้ อันนี้ละหน่วยเป็นยังนี่
อันเป็นนิ้วเดี๋ยวนี้
หน่วยเป็นนิ้วฟังทางนี้หน่วยเป็น
อันนี้เป็นเส้นเป็นเม็ด
83นิ้วพอดีป่ะ
เส้นติเมตรเหรอฟังทางนี้อันนี้เป็นนิ้ว
เป็นนิ้ว
83 นิ้วนะคะกับ
83นิ้วเลยนี่ตรงพอดีเลย
83 นิ้วกับ 211เซนติเมตรเหรออ๋อเซนติเมตรนะคะ
ที่จะมาบังเอิญแท้
จากมันกับตรงกับนิ้วพอดีเด้
มันนี่ความยาวนะคะ
ที่จะมาตรงกันพอดีแท้
กันพอดีแม่นบ่
ที่จะบังเอิญแท้
มันติดจากนิ้วทั้งนี้น้องเด้อ
ความกว้าง83โอเคนิ้ว
ถ้ากันกินน้ำเย็นๆจ้า
ยาว
7นี่2
27 27
277
277
โยโย
สำหรับความยาวของฐานองค์พระศิวลีนะคะ 277 เซนนะคะ แล้วก็อันนี้แม่มันเขาเพิ่นเอามาเส้นมานี่
อันนี้เส้น
เส้นฟังทางนี้ล่ะ
เป็นนิ้ววะนี่
เป็นนิ้ว
นิ้ว
อันนี้109 นิ้ว
109
อ๋อ109กับฟังอีกเซนติเมตรนี่สิเป็น 277 เซนติเมตรเด้อค่ะ ฟังความยาวขององค์ของฐานองค์พระศิวลีนะคะ
บ่ได้ติดใจว่าจะเอาซ้ำนี้
ความกว้างคือมาตรงเป
ตรงเป๊ะแล้วมัน
ตรงครับตัวนั้นเนาะกระจักแล้วครับยาบอกซื้อได้น่ะเมื่อวัดเบิ่งไฟหูจัก
น้ำเย็นจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ว่ายาวจังน้อยแล้วสั่น
แต่ว่าก็ลองเบิ่งเป็นแนวทางครับ
ค่ะ
เพราะเพิ่นก็บอกว่ารถจอดอยู่ข้างล่างน่ะ83คัน
นี่ก็เข้าเปีย
มาบวกเพิ่มอีก3คันเป็นจักคัน
เอาสิเขียนไว้ก่อนพอว่าสั่น
อันนั้นก็ถือกันนะครับ ผมไปคุ้มซื้อกันยังบ่อยากเอาลายอยู่นั่น
โอ้แสดงว่าถือกันบ่ถือแต่รักหัวคือวายดีตัวนี้
บ่ถือแต่รักหัวกับผู้บ่ฟัง
ผู้เพิ่นยากผู้เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นก็ฝากแต่เงินมาซอย
บ่มี
บ่ถือแต่คนบ่ซื้อ
บุญครับเพิ่นติดธุระ
ถามเพิ่นมีปากกาปากกา
อยู่รถพุ่น
มันนั่งกัน3คนนี่3-4คนแล้วเด็กหน่อยเนี่ย
ปากกาเขาเอาออกจาก
ผู้เจ้าของบ้าน
อันนี้ก็เป็นเลขนั่งเอานะครับ เป็นเลขนั่งสมาธิเอาครับ แล้วก็บวกด้วยความฝันของภรรยานะครับถ้าฝันหลายๆคนครับ ถ้าเข้ากันปุ๊บก็จะตรงกันแล้วก็จะทำการเลยครับ เพื่อนก็มั่นใจเลยจังสันครับ นี่คือเรื่องหวยเรื่องเบอร์นะครับบ่มีไผฮู้ดอกครับเรื่องหวยเรื่องเบอร์ มันเป็นเหตุการณ์บังเอิญนะครับ เป็นการบังเอิญซึ่งเขาก็หาตัวเลขไปก่อน เราก็เวลาออกบ่มีไผฮู้ดอกครับ ถ้าถูกกันก็โชคดีไปนะครับ ทุกๆสำนักก็หาตัวเลขจังซี่แล้วครับ ตัวไหนตัวเด็ดตัวดีก็ พิจารณากันนะครับนั่งทางใน นั่งสมาธิเอานะครับ ก็เป็นตัวเลขออกมาประกอบกับความฝันนะครับ นั่นคือสิ่งที่ ทุกอาจารย์ทุกสำนักเขาเฮ็ดกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กด ติดตามเพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับ อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับ ในการ ทำงานตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นการทำงานของแอดนะครับ ก็ตามหาตัวเลข ตัวดีตัวเด็ดตรงไหนไปลูกเดียวครับ เรื่องอื่นค่อยว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมด้วยครับ วันที่1ติดตามนะครับ วันที่1ติดตามครับ วันที่1คือเป็นวันก่อนหวยออกนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมติดตามช่องผมไปเรื่อยๆนะครับ เลข สำหรับเลขล่างก็จะเป็น 83 นะครับ 833 หรือจังไดตามคำบอกของเพื่อนนะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันที่1ผมจะมาตามตัวเลขให้ท่านอีกนะครับ ขอบคุณครับ